สามีนอกสมรส ภายในบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของธนดลกับนิลวรรณ ทั้งสองแต่งงานกันได้6 เดือนกว่า แต่ธนดลกลับไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับนิลวรรณ ทำให้เธอไม่พอใจและเกิดการทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้ง ธนดลเองใช่ว่าเขาจะไม่อยากจดทะเบียนสมรส แต่เนื่องจากเขามีหนี้สินติดตัวมากมาย ทั้งในและนอกระบบ จึงไม่อยากให้ภรรยาต้องมารับรู้และเกี่ยวข้องด้วย และไม่เคยปริปากบอกเรื่องนี้กับเธอ จึงทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่าสามีนั้นไม่ได้รัก ถ้าคุณไม่ยอมจดทะเบียนสมรส ฉันก็จะกลับไปอยู่กับแม่
วรรณ เดี๋ยวก่อนสิ รอผมก่อน ฟังผมก่อนนะวรรณ ผมมีเหตุผลนะ
ธนดลตะโกนตามแฟนสาวที่สะบัดหน้าเดินดุมๆ ลากกระเป๋าเดินทางออกไปที่ประตูใหญ่หน้าบ้าน โดยไม่หันหลังกลับมามอง ธนดลทำอะไรไม่ได้ เขากลืนไม่เข้า คายไม่ออก ครั้นจะบอกความจริงว่าเขาเป็นบุคคลล้มละลาย เจ๊รวงทองแม่ของเธอ ต้องให้เลิกกับลูกสาวเขาแน่ๆ อีกอย่าง หากบรรดาเจ้าหนี้รู้ว่าเขามีภรรยา จะต้องมาเล่นงานเธอแน่ๆ เขาจึงไม่ปริปากใดๆ ยังคงเก็บความลับนี้ไว้ไม่ยอมบอกใคร ที่ร้านเจ๊รวงทอง ซึ่งเป็นร้านทอง แท็กซี่สีเขียวเหลืองแล่นมาจอดหน้าร้าน เจ๊รวงทองที่กำลังขายทองอยู่ภายในร้าน มองผ่านกระจกใสออกไป เห็นลูกสาวคนเดียวก้าวลงจากรถแท็กซี่ พร้อมกระเป๋าเดินทาง ก็พอจะเดาออกว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวคนเดียว เธอต้องทะเลาะกับสามีมาแน่ๆ นิลวรรณลากกระเป๋าเดินทางตรงมาที่ประตูกระจกบานใส มือขวาผลักเข้าไปอย่างช้าๆ ก่อนจะก้าวขาเข้าไปภายในร้าน พร้อมกับกระเป๋าลากซึ่งเป็นล้อเลื่อน จังหวะนั้น ลูกค้าก็เดินสวนออกมาจากร้านพอดี หญิงสาวจึงเดินเข้าไปหลังเคาน์เตอร์ วางกระเป๋าพิงผนัง และหย่อนกายลงบนเก้าอี้ข้างๆเจ๊รวงทอง ผู้เป็นมารดา มารดาเห็นสภาพแล้วก็อดสงสารไม่ได้ เคยเตือนลูกสาวแล้วว่าไม่ให้แต่งงานกับนายธนดล แต่ลูกสาวก็ดื้อดึงไม่ยอมฟังตน ก็ได้แต่ตามใจเมื่อเห็นลูกสาวมีปัญหา ก็ไม่อยากซ้ำเติม กินอะไรมาหรือยังจ้ะลูก หิวไหม เดี๋ยวแม่ไปหาอะไรมาให้ทานนะ เพียงคำพูดเท่านี้ก็ทำให้หญิงสาวน้ำตาไหลพราก ไม่มีใครรักเธอเท่ากับแม่ของเธออีกแล้ว คิดแล้วก็เสียใจที่เธอไม่เชื่อฟังแม่ตั้งแต่แรก ไม่เช่นนั้น ชีวิตการแต่งงานของเธอคงไม่เป็นเช่นนี้ สักครู่หนึ่ง เจ๊รวงทองก็ยกสำรับอาหารมาให้ลูกสาวได้รับประทาน มาแล้วจ้ะ ราดหน้าร้อนๆ ทานเยอะๆนะ สบายใจแล้วค่อยคุยกันนะลูก ขอบคุณค่ะแม่ เจ๊รวงทองยิ้มให้ลูกสาว ก่อนจะเดินไปปิดประตูหน้าร้าน เนื่องจากได้เวลาปิดร้านพอดี เธอปล่อยให้ลูกสาวทานอาหารเงียบๆ โดยไม่ต่อว่าหรือดุด่าแม้แต่คำเดียว ทำให้หญิงสาวรู้สึกปลอดภัย และอุ่นใจเมื่อมีแม่อยู่ข้างๆ ในคืนนี้ เธอได้กลับมานอนกับผู้เป็นแม่อีกครั้ง คิดถึงสมัยเด็ก เธอนอนกอดแม่ทุกคืน กว่าจะหลับ แม่ต้องเล่านิทานให้ฟังอยู่หลายเรื่อง เพราะเธอมีกันแค่สองคนแม่ลูก ส่วนพ่อนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็ก เจ๊รวงทองจึงเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับเธอตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม้จะอยากให้ลูกสาวแต่งงานกับคนรวย แต่นางก็ไม่เคยบังคับจิตใจลูก ลูกรักใคร เธอก็รักด้วย ระหว่างที่ทั้งสองนั่งคุยกันตามประสาแม่ลูกอยู่ในห้องนอน พร้อมกับดูทีวีไปด้วย ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือธนดลนั่นเอง เจ๊รวงทองยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา ฮัลโหล ดลเหรอ มีอะไรหรือเปล่า
น้องวันไปหาแม่หรือเปล่าครับ
นิลวรรณส่ายหน้า ไม่อยากให้แม่บอกธนดลว่าเธออยู่กับแม่ แต่ผู้เป็นแม่ไม่อยากโกหก จึงบอกกับธนดลไปว่า นิลวรรณได้มาอยู่กับเธอ ให้เขาวางใจได้ ชายหนุ่มจึงโล่งอกที่ภรรยาอยู่ที่ปลอดภัย เขากลัวเหลือเกินว่าเจ้าหนี้จะรู้ว่านิลวรรณเป็นภรรยาของเขา และมาเล่นงานภรรยาแทนเขา
ผมฝากดูแลน้องวันด้วยนะครับ ไว้ว่างๆผมจะแวะไปหาน้องวันนะครับ บอกน้องด้วยว่า ผมรักเธอมาก
จ้ะ แม่จะบอกให้นะ ทำไมแม่ถึงบอกว่าหนูอยู่ที่นี่ล่ะคะ หนูไม่อยากให้เขารู้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะลูก อย่ากลัวที่จะพูดความจริง จำไว้นะ คนเราหนีความจริงไม่พ้นหรอก เชื่อแม่สิ แล้วนี่ ลูกคิดจะอยู่กับแม่อีกนานแค่ไหนลูก ลูกกับเขาก็เพิ่งแต่งงานกันยังไม่ถึงปีเลยนะ หญิงสูงวัยเอ่ยถามลูกสาว แต่ไม่ต้องการคำตอบในทันที เพราะรู้สึกว่าลูกสาวยังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรในตอนนี้ นิลวรรณช่วยเจ๊รวงทองขายทองทุกวัน แม้จะคิดถึงสามี แต่เธอก็จะไม่กลับไปหาเขาอีก เพราะคิดว่าเขาไม่ได้รักเธอนั่นเอง ในระหว่างที่เธออยู่ที่นี่ก็มีหนุ่มๆมาจีบอยู่หลายราย แต่หญิงสาวไม่ได้สนใจ แม้จะถูกตามตื้อก็ตาม หนึ่งในนั้นก็คือ วันชนะ ลูกชายเสี่ยกำพล เจ้าของตลาด ที่ร้านทองของเจ๊รวงทองตั้งอยู่ เขาทั้งโสดและรวย เจ๊รวงทองก็สนับสนุน หากลูกอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็แล้วแต่ลูกอีกนั่นแหละ ไม่มีใครรู้ว่าธนดลเป็นหนี้กับเสี่ยกำพลหลายแสน แม้แต่วันชนะเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน และเสี่ยกำพลกับลูกชายก็ไม่รู้มาก่อนว่า นิลวรรณนั้นเป็นภรรยาของธนดล เพราะทั้งสองแต่งงานกันแบบเงียบๆ มีเพียงญาติและคนสนิทเท่านั้นที่รู้ คนส่วนใหญ่ในตลาดจึงไม่เคยรู้ว่าลูกสาวคนเดียวของเจ๊รวงทองได้แต่งงานแล้ว ไงป้า วันนี้ขายดีหรือเปล่า วันชนะทักทายแม่ค้าในตลาด ระหว่างเดินเก็บค่าเช่า ภายในตลาดสด อย่างเช่นทุกวัน โดยมีลูกน้องถือสมุดบัญชี เดินตามหลังต้อยๆ และคอยจดบัญชีให้ วันชนะไม่เคยรู้สึกถึงความลำบาก จึงไม่สนใจว่าใครจะขายดีหรือขายไม่ดี รู้แต่ว่าบัญชีต้องเดินทุกวัน บรรดาพ่อค้าแม่ค้าจึงต้องหยิบยืมกันเพื่อมาจ่ายค่าเช่าไปวันๆ ไม่เช่นนั้น วันชนะจะยึดแผงของพวกเขาไปทั้งหมด เป็นที่น่าเอือมระอาของพ่อค้าแม่ค้า แต่ไม่รู้จะทำยังไง หลังจากเก็บค่าเช่าเสร็จเรียบร้อย ก็เดินไปที่ร้านทองของเจ๊รวงทองที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ เพราะได้ข่าวว่าลูกสาวคนเดียวของบ้านกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว ซึ่งเขาก็เคยเห็นนิลวรรณอยู่บ้าง จึงอยากมาทำความรู้จัก ชายหนุ่มผลักประตูร้านทองเข้าไป อย่างช้าๆ พร้อมกับผิวปากอย่างอารมณ์ดี และได้เจอกับนิลวรรณที่นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ พอได้เห็นหน้าชัดๆ เขาก็รู้สึกชอบขึ้นมาทันที ตรงเข้าไปทักทายหญิงสาว สวัสดีครับ น้องสาวคนสวย ใครน้องสาวนาย ฉันไม่มีพี่ชาย นิลวรรณตอบห้วนๆ และเดินเลี่ยงเข้าไปหลังร้าน สวนทางกับเจ๊รวงทองที่เดินออกมาพอดี อ้าว สวัสดีค่ะคุณวันชนะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เจ๊รวงทองถามไปแบบนั้นเอง เพราะรู้อยู่แล้วว่า วันชนะมาหาลูกสาว แต่ไม่ได้มีทีท่าใดๆ และถามไปตามมารยาท ผมก็มาหาลูกสะใภ้ให้แม่นะครับเจ๊ คุณแม่ท่านอยากอุ้มหลานน่ะ ชายหนุ่มตอบกวนๆ แต่เจ๊รวงทองไม่ได้ใส่ใจ จังหวะเดียวกันที่มีลูกค้าเข้าร้านพอดี จึงได้เดินไปให้บริการกับลูกค้า ทำให้วันชนะไม่พอใจที่ไม่มีใครสนใจ เดินหงุดหงิดออกจากร้านไปทันที หลังจากที่วันชนะออกจากร้านไปแล้ว นิลวรรณจึงย่องออกมาจากหลังร้าน ผู้เป็นแม่ก็ส่งสัญญาณว่าชายดังกล่าวออกไปแล้ว เธอจึงโล่งใจและเดินออกมาอย่างสบายใจ ถ้าหนูไม่ชอบเขา ก็บอกเขาตรงๆสิลูก คือหนูไม่แน่ใจค่ะแม่ แต่ที่แน่ๆ หนูยังไม่พร้อมที่จะมีใครตอนนี้ หลายวันต่อมา ธนดลได้แอบมาหานิลวรรณที่ร้านทอง ที่ต้องแอบ เพราะกลัวว่าเสี่ยกำพลเจ้าหนี้รายใหญ่จะเห็นและรู้ความจริงว่าเขากับนิลวรรณเป็นอะไรกัน เกรงว่าหญิงสาวจะเป็นอันตราย ซึ่งขณะนั้นร้านกำลังจะปิด แต่ตอนนั้นวันชนะยังไม่กลับ และเป็นจังหวะเดียวกันที่เขาก้มลงหยิบปากกาที่พื้น ธนดลจึงไม่ทันเห็น แต่พอผลักประตูเข้าไปก็เจอกับวันชนะเข้าพอดี วันชนะจึงไม่ค่อยพอใจนัก เพราะคิดว่าชายหนุ่มผู้นี้คือคู่แข่งที่จะมาแย่งจีบนิลวรรณ แม้ว่าธนดลจะเป็นลูกหนี้ของเสี่ยกำพลผู้เป็นพ่อ แต่เขาทั้งสองไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน วันชนะลุกขึ้นยืน เดินเข้าไปต่อว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงประตู นี่แก อย่าบอกนะ ว่าแกจะมาจีบน้องวันของฉัน น้องวันงั้นเหรอ ใช่ น้องวันเป็นของฉัน ธนดลโกรธจัดกำหมัดแน่น กัดฟันกรอด อีกฝ่ายเห็นดังนั้น ก็เดินเข้ามาผลักอกจนเขาเซถลา ธนดลจึงชกเข้าไปที่ใบหน้าของวันชนะ จนเกิดการต่อสู้กัน เจ๊รวงทองและนิลวรรณได้ยินเสียงเอะอะก็วิ่งออกมาดู พบว่าทั้งคู่นั้นสะบักสะบอมไปพอๆกัน ดน นิลวรรณอุทานออกมาด้วยความตกใจ คุณวัน คุณรู้จักมันด้วยเหรอ หญิงสาวอึกอักพูดไม่ออก เพราะไม่รู้จะตอบอย่างไรดี ใจหนึ่งก็ยังรักสามี ใจหนึ่งก็อยากจะเลิก ธนดลจึงบอกกับวันชนะ ว่าเขากับเธอเป็นแฟนกัน เขาจึงโกรธมาก เดินกระฟัดกระเฟียดออกจากร้านไปทันที ตอนหลังธนดลได้รู้ข่าวจากเจ๊รวงทองว่า นายวันชนะเป็นลูกชายของเสี่ยกำพล ธนดลนั้นตกใจมากที่จุดใต้ตำต่อ แบบนี้แล้วเนรวันต้องแย่แน่ๆเลย หากนายวันชนะรู้ว่าเขาเป็นลูกหนี้ของพ่อ คงมารังแกแฟนสาวเป็นแน่ ธนดลจึงได้สารภาพกับเจ๊รวงทองและลูกสาว ว่าเขาเคยเป็นหนี้เสี่ยกำพลอยู่หลายแสน เมื่อตอนที่เขาทำธุรกิจส่งออก แต่ก็ล้มไม่เป็นท่า และเขาก็ยังเป็นหนี้อีกหลายที่ทั้งในและนอกระบบ จนกลายเป็นบุคคลล้มละลาย เหตุนี้เขาจึงไม่อยากจดทะเบียนสมรสกับนิลวรรณเพราะไม่อยากให้เธอต้องมารับรู้ และอาจจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน เขาไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น หญิงสาวจึงเข้าใจและให้อภัยสามี พร้อมทั้งตกลง จะกลับไปอยู่กับสามีอีกครั้ง ทั้งสองได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เรื่องไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่อวันชนะรู้ความจริงจากปากเสียกำพล ว่าธนดลเป็นลูกหนี้ของเขา และได้ยินแม่ค้าในตลาดพูดกันว่า นิลวรรณนั้นเป็นภรรยาของธนดล ยิ่งทำให้เขาโกรธและไม่พอใจเป็นอย่างมาก คิดหาวิธีเอาคืน คนที่ชกหน้าเขาจนสะบักสะบอม อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นิลวรรณเดินดูสินค้าภายในร้านสะดวกซื้อ หน้าปากซอยบ้านของเธอก็ถูกวันชนะฉุดไปขึ้นรถตู้ที่จอดอยู่ข้างร้าน ซึ่งมีการติดเครื่องยนต์และเปิดประตูรถรออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นรถตู้สีดำคันดังกล่าวก็มุ่งหน้าออกไปนอกเมืองอย่างรวดเร็ว สร้างความตกใจให้แก่พนักงานในร้านเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของผัวเมียจึงไม่อยากยุ่งและให้การช่วยเหลือหญิงสาว ทางด้านธนดลเมื่อเห็นว่าภรรยาหายตัวไป ก็ออกมาตามจึงได้รู้ว่าเมียรักนั้น ถูกชายคนหนึ่งฉุดขึ้นรถตู้ไป เขาก็วนกวายใจมาก ขณะที่เขาคิดหาทางช่วยภรรยาก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชายหนุ่มรีบกดรับทันที ยังไม่ทันที่เขาจะเอ่ยใดๆออกไป เสียงปลายสายก็พูดแทรกเข้ามา ถ้าแกอยากได้เมียแกคืน ก็หาเงินมาใช้หนี้ให้หมด ภายในพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง สิ้นเสียงคนปลายสาย สัญญาณมือถือก็ถูกตัดไป ธนดล พอจะเดาออกว่าเป็นเสียงของคนที่เขาเคยมีเรื่องด้วย จึงติดต่อสอบถามไปยังแม่ยายคือเจ๊รวงทอง จึงได้รู้ว่านายคนนั้นคือวันชนะ ลูกชายคนเดียวของเสี่ยกำพล ธนดล จึงได้บอกกับแม่ยายอีกว่านิลวรรณถูกนายวันชนะจับตัวไป เพื่อแลกกับหนี้ก้อนโตที่เขาได้ก่อไว้ อะไรนะ ยายวันถูกจับตัวไปงั้นเหรอ แล้วป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง เอาอย่างนี้ แกเอาเงินแม่ไป ใช้หนี้ให้กับมันก่อน ฉันไม่อยากให้ยายวันเป็นอะไรไป ไม่ได้ครับแม่ เรียนผูก ผมก็ต้องเรียนแก้เอง เรื่องนี้ผมจัดการเอง เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเขาก็วางสายไปทันที ที่บ้านของเสี่ยกำพล วันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้มาล้อมบ้านหลังใหญ่ ทางนี้พระเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสมาว่า เบื้องหลังของเสี่ยกำพลทำเรื่องผิดกฎหมาย โดยการค้าอาวุธสงคราม แต่วันชนะไม่เคยรู้เรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ บุกจับตัวนายกำพลเอาไว้ได้ เขายอมรับสารภาพว่าเขาทำจริง แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลูกชาย ในระหว่างที่ตำรวจกำลังนำตัวผู้ต้องหาไปขึ้นรถผู้ต้องขังก็มีเสียงโทรศัพท์ดังมาจากกระเป๋ากางเกง ตำรวจเป็นคนล้วงไปหยิบมือถือของเขาและมากดรับสาย พร้อมกับเปิดลำโพง ก่อนที่จะยื่นไปใกล้ๆหน้าชายสูงวัย เสียงปลายสายพูดอย่างมั่นใจ เพราะไม่รู้ว่าขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมหน้าล้อมหลังเสี่ยกำพลอยู่ เตีย ผมจับเมียไอ้ดนมาได้แล้วนะเตีย แล้วก็เรียกเงินมันไปแล้ว ถ้ามันไม่มีเงินมาจ่าย ผมก็จะจัดการเมียมันซะ อย่านะไอ้วัน อ้าว ทำไมล่ะเตีย นี่ผมทำเพื่อเตียนะ มันเป็นหนี้เรามันก็ต้องชดใช้สิ หรือว่าเตียจะมาต่อรองกับมันเองล่ะ งั้นเตียก็รีบมาที่ตึกร้างหลังตลาดเลยนะ ผมรออยู่ แค่นี้นะเตีย เสี่ยกำพลทำหน้าเหวอ พูดอะไรไม่ออก เพราะมีสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจจับจ้องมาที่เขาเป็นตาเดียวกัน คราวนี้เขาคงจะรอดยาก เพราะลูกชายตัวดีคนนี้แท้ๆ เขาทั้งโกรธและเสียใจเมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลดังกล่าว ก็รีบรุดไปที่ตึกร้าง ที่ว่านั้นทันที ในขณะเดียวกัน ธนดลก็กำลังขับรถมาที่ตึกร้างที่ว่านั้นเช่นกัน เขามาตัวเปล่า ไม่มีเงินมาแลก และไม่มีอาวุธใดๆ เขาไปถึงก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจและแอบซุ่มดูอยู่ ในตึกร้าง พยายามมองพวกมันว่ามีกี่คน เพื่อประเมินความเป็นไปได้ ว่าเขาพอจะสู้ได้หรือไม่ เขาขยับเข้าไปใกล้ตัวตึก โดยมีกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่ขึ้นรกร้างเป็นที่กำบัง เมื่อมองเข้าไปภายใน พบนิลวรรณถูกจับมัดมือมัดเท้า นั่งอยู่กับพื้นในสภาพอ่อนแรง เนื้อตัวมอมแมม เอนหลังพิงผนังห้อง มีชายฉกรรจ์เดินไปมาสองคน เขาใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกนายวันชนะ เมื่อหันไปมองที่หน้าตึก ก็พบเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน10 นาย ล้อมตึกร้างนี้เอาไว้ ชายหนุ่มถึงกับใจเสีย กลัวว่าเมียรักจะเป็นอันตราย เพราะพวกมันไม่ให้แจ้งตำรวจ แล้วตำรวจมาได้ยังไง แต่ก็เอาเถอะ เขาต้องรีบช่วยภรรยาให้ได้ ก่อนที่พวกมันจะทำร้ายเธอ คนร้ายได้ยินเจ้าหน้าที่เรียกให้มอบตัว พร้อมกับกระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆ พวกมันจึงรีบเข้าไปจับตัวหญิงสาวมาเป็นตัวประกัน แต่จังหวะนั้นธนดลก็ไปถึงตัวแฟนพอดี จึงเกิดการชุลมุนกันขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ซุ่มดูอยู่รีบเข้าไประงับเหตุการณ์ และจับกลุ่มตัวนายวันชนะทันที ก่อนที่มันจะหนีไปได้ ในที่สุดนายวันชนะและเสี่ยกำพล ผู้เป็นพ่อก็ถูกจับ หลายข้อหาติดคุกยาวไม่ให้ประกันตัว ส่วนนิลวรรณเธอก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่กี่วันก็หายเป็นปกติ ทางด้านเจ๊รวงทอง เห็นถึงความรักที่ธนดลมีให้กับลูกสาวของตนก็ซาบซึ้งใจ จึงได้ให้เงินจำนวนก้อนหนึ่งเพื่อไปตั้งตัวและค้าขายจะได้มีเงินไปใช้หนี้ นิลวรรณและสามีจึงลงทุนเปิดร้านอาหารเล็กๆ และขยับขยายร้านไปเรื่อยๆ และขยายสาขาไปกว่า10 สาขาภายใน2 ปี ทั้งนี้ทั้งนั้นกิจการทั้งหมดล้วนเป็นชื่อของนิลวรรณ เพราะตัวเขายังเป็นบุคคลล้มละลาย ไม่สามารถทำธุรกิจใดๆได้ จนกว่าจะครบกำหนด5 ปี ความเป็นบุคคลล้มละลายจึงจะสิ้นสุด เป็นยังไงลูก ขายดีไหมจ๊ะ เจ๊รวงทองเอ่ยถามลูกสาวที่กำลังคิดเงินอยู่ที่เคาน์เตอร์อย่างขมักเขม้น ขายดีมากเลยค่ะแม่ ปีนี้หนูว่าจะขยายไปอีกสาขานะคะ ไหวเหรอลูก ผู้เป็นแม่พูดหยอกลูกสาว ดีใจที่กิจการไปได้สวย แต่สิ่งที่เจ๊รวงทองต้องการคำตอบตอนนี้ไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นหลานตัวน้อยต่างหาก ยายวัน ลูกก็แต่งงานมาหลายปีแล้ว แม่ก็แก่ลงทุกปี ก่อนตายแม่ขออุ้มหลานหน่อยเถอะนะลูก เรื่องนี้แม่คงต้องบอกกับลูกเขยของแม่แล้วล่ะค่ะ หญิงสาวพูดยิ้มยิ้มพร้อมกับมองไปที่สามีที่กำลังเดินตรงเข้ามาที่เคาน์เตอร์
สวัสดีครับแม่ ผมโอนเงินให้แม่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้หนี้เสียกำพล แล้วก็รายอื่นๆหมดแล้วด้วย ตอนนี้ผมปลดหนี้หมดแล้วนะครับแม่ น้ำวัน
จริงเหรอพี่ดล ดีใจจังเลย ที่เราไม่มีหนี้สินแล้ว ต่อไปจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสียที เก่งมากลูก แม่ดีใจด้วยนะ ตอนนี้ก็สบายใจทั้งคู่ งั้นก็มีหลานให้แม่ได้แล้วสิ จริงไหม เจ๊รวงทองพูดทิ้งท้าย ก่อนจะเดินไปนั่งที่โต๊ะอย่างสบายใจ และ2 เดือนต่อมา นิลวรรณก็ได้ตั้งครรภ์สมใจคุณยาย เจ๊รวงทองดีใจมาก ถึงกับยกกิจการร้านทองให้กับหลานล่วงหน้า โดยไม่สนใจว่าจะเป็นหญิงหรือชาย แต่สุดท้ายเจ๊รวงทองก็ได้หลานชายสมใจ 3 ปีต่อมา ธนดลก็ได้พ้นจากบุคคลล้มละลาย เขาจึงเปิดบริษัทส่งออกนำเข้าอีกครั้ง กิจการไปได้สวย เขาไม่มีหนี้สินใดๆ ให้ปวดหัวอีกแล้ว ส่วนร้านอาหาร ภรรยาเป็นคนดูแลและบริหาร มาถึงตอนนี้ทะเบียนสมรสก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ทางด้านเสี่ยกำพลก็ออกมาจากคุก และกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ไม่กลับไปทำเรื่องผิดกฎหมายอีก วันชนะเองก็เปลี่ยนเป็นคนละคน จากหน้ามือเป็นหลังมือ เขากลายเป็นคนมีเมตตา ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ใครไม่มีเงินจ่ายค่าแผงเขาก็ไม่บังคับ ไม่มีการยึดข้าวของหรือทำลายอีก ทำให้พ่อค้าแม่ค้าสบายใจ และอยู่กันแบบญาติพี่น้องกับเจ้าของตลาด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หากเรามุ่งมั่นและตั้งใจ เป้าหมายก็อยู่แค่เอื้อม จบบริบูรณ์